เดี๋ยวเราจะไปดูงานภายในนะครับ อัปเดตงานภายในนะครับ งานฝ้าเพดาน และก็งานอื่นๆ ว่า ทำอะไรบ้างตรงไหนแล้วนะครับ เราจะไปดูด้านนอกก่อนนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ นี่ครับ ฝ้าฉาบเรียบ จะมีมอบตัดขอบ มีมอบตัดขอบนะครับ นี่ งานฉาบเรียบ สวยงามนะครับ สวยงามมาก เหมือนไม่ได้ฉาบเลยนะครับ นี่เรียกว่ามืออาชีพ ตรงกลางหน้า ตรงกับช่องบันได ก็จะมีฝ้าเป็นฝ้าหลุมนะครับ หลุมสี่เหลี่ยมซ่อนไฟนะครับ ซ่อนอุปกรณ์ไฟนะครับ รูปทรงทันสมัยสวยงามนะครับ นี่ก็คืองาน ระดับฝีมือนะครับของบริษัทอภิญญา ซึ่งทำ แล้วก็ทำลงสีรองพื้น ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ น่าจะเป็นรอบที่2นะครับ เพื่อเตรียมการให้ช่างไฟได้ ทำการเจาะ ตามจุดต่างๆนะครับ แล้วค่อยมาลง รายละเอียดอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่ก็คือฝาหลุมนะครับ หลุมซ่อนไฟเขาเรียกว่าหลุมซ่อนไฟนะครับแบบนี้ สวยงามนะครับนะ ตามขอบ ส่วนฝ้ารอบนอกก็จะ ใส่เป็นฝ้าบางช่วงนะครับ เป็นฝ้าแบบ รูระบายอากาศ วงรี นี่ครับ นี่ มิติ การทำฝ้ามันจะสวยงามแบบนี้นะครับ เรามาดูอีกห้องหนึ่งนะครับ มันจะเป็น ฝ้าเพดานความสูงน่าจะประมาณ3 เมตรกว่าๆครับจาก ฝ้าเพดานมาถึงพื้น ก็ไม่สูงไม่ต่ำพอดีนะครับตามมาตรฐาน นะครับ ส่วนระดับด้านหน้าห้องมันจะต่างระดับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ การเก็บงานครับเรียบเนียนครับ ถ้าเก็บงานไม่ดีเนี่ยช่วงรอยต่อมันก็จะเป็นรอยนูน นะครับ แล้วก็มาดู ห้องน้ำนะครับ ตรงขอบก็ คงรอการปูกระเบื้องทับนะครับ หลังจากปูกระเบื้องทับก็จะ เป็น ขึ้นปูกระเบื้องขึ้นไปชนแล้วก็จะทำการโป๊กระเบื้อง ไปชนเลยครับ ไม่ได้มีการฉาบนะครับห้องน้ำ นี่ก็คือห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับก็เป็นฝ้าฉาบเรียบธรรมดา ดูรอยการ ฉาบนะครับการโป๊การฉาบการขัดเรียบ เนียน นะครับไม่มีที่ติด ซึ่งเป็นทีมงานที่มีคุณภาพ นะครับ ส่วนห้องโถงนะครับจะเป็น ฝ้าหลุมแบบ2ชั้นนะครับ ตรงขอบจะเป็นขอบ มนโค้ง นะครับ นี่ครับสวยงาม ฝ้าหลุม2ชั้น สวยงามมากนะครับ นี่ ตามห้องต่างๆนะครับ ถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ ทีมงานช่างเขาฝีมือระดับ ขนาดไหน รอยต่อช่วง ฉาบช่วงขัด พอลงสีไปแล้วนี่ครับความเนียนมันก็จะเกิดขึ้นครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คืองานฝ้าเพดานนะครับ ซึ่ง งานฝ้านี่ต้องเป็นงานละเอียดนะครับ มันถึงจะการตกแต่งถึงจะลงตัว ถ้างานฝ้าไม่ละเอียดเรารับรอง การตกแต่งภายหลังมาพวกไฟพวกสีพวกอะไรจะ ทำให้ ออกมาไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ แต่ถ้าขนาดนี้แล้วเนี่ยโอ้ สุดยอดเลยนะครับผมว่า เราก็มาดูอีกห้องหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น ห้องนอน ก็ จะใช้มาตรฐานเดียวกันนะครับ ถ้า เสร็จแล้วงานไม่ออกมาดี ไม่ออกมาเนียนนี่ ส่งงานไม่ได้นะครับ งานบริษัท เห็นไหมครับ นี่จะดูไม่มีรอยสะดุดในตาเลยนะครับ จะเนียนกริบเลย เหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับ ที่จริงมันมีรอยต่อระหว่างแผ่นอยู่นะครับ นี่คืองานฉาบที่สุดยอด ทีมงานช่างฝ้าเพดานนะครับ นี่ก็คือรายละเอียดของงานฝ้าเพดานนะครับ ภายใน ซึ่ง หาดูได้ยากมากสำหรับฝีมือขนาดนี้
ทำไข่ว่าไหนเนาะ
นี่ครับ
มันยังมา
เขาไม่ลงมัน
นี่ เป็นงานที่สุดยอดมากนะครับ เป็นฝ้าตัวนี้ก็ อย่างที่ พูดให้ฟังนะครับ เป็นฝ้า หลุม สองชั้น ซ่อนไฟนะครับ แบบซ่อนไฟแบบเป็นอีกแบบมิติหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยวนะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ